สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวอีกกันอีกแล้วนะคะทุกคน รีวิวส่งมาจาก <laughs> ขออภัยค่ะ หนองแขมกทม มาลุ้นกันว่าส่งอะไรมาเนาะ เอาไปเลย โอเค มา มีจดหมาย ชื่อธนาคาร เอาไว้เลยเนาะ รายการเก็บไว้ก่อน กล่องก็เก็บไว้ก่อน ดูเหรียญก่อน ทุกคนคงอยากดูเหรียญ ทุกคนคงไม่ อึ๊บ โอ้ ว้าวว้าว ค่ะ ของชอบเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเผื่อมีอะไรติดค้างหลงอยู่ในนี้เก็บแยกไว้ก่อนยังไม่ทิ้ง เจออะไรแบบไหนราคาเท่าไหร่ มาบอกกันเลย เหรียญ10 บาทที่ระลึก เหรียญวาระ10 บาทที่ระลึกรับเหรียญละ13 บาทค่ะ เหรียญ2 บาทที่ระลึกรับเหรียญละ3 บาท เนี่ย เห็นไหม คนที่ตัดสินใจจะมาขายป้านาถก็ตัดสินใจง่ายเลยว่าป้านาถเขารับราคานี้นะ คือตัดสินใจไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะ อาจจะตัดสินใจไม่ขาย โอ้ยถูกจังไม่ขายค่ะใช่ไหมคะ ไม่ต้องมาเสียเวลามาถามแบบกัน ยืดเยื้อโน่นนี่นั่นเท่านั้นได้ไหมเท่านี้ได้ไหมอันนั้นเท่าไหร่ ป้านาจะทำรายการยาวไปเลยค่ะว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้คนซื้อคนขายตัดสินใจกันง่ายนี่แหละค่ะป้านาชอบทำอะไรที่สะดวก นะคะ เหรียญ3 บาทนะคะเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญรวมเลยนะคะรวมวาระมาเลยเหรียญ2 บาทที่ระลึกตัวหนานะคะไม่ใช่2 บาทหมุนเวียนนะตัวหนาที่มีไส้ทองแดงนะคะ เหรียญ2 บาทที่ระลึกเหรียญหนาป้านารับซื้อในราคาเหรียญละ3 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมคะราคาเหรียญณตอนนี้จริงๆป้านาอยากให้เขาแพงๆอยากให้เขาสูงๆจะได้ดู มีทรงคุณค่า นะคะทรงคุณค่าแล้วก็มากด้วยราคาอะไรประมาณนี้นะคะใจป้านาอยากให้ประมาณนั้นแต่ คือเราก็นะกระแส เราก็ไปต้านกระแสเศรษฐกิจไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องตาม ภาวะเศรษฐกิจอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ข้าวของก็แพง ของสะสมนี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อกัน แน่นอนของกลายเป็นของฟุ่มเฟือยของไม่จำเป็นเขาก็จะไม่ซื้อกัน ค่ะ เดี๋ยวเอามาวาระอะไรเหรียญอะไร ราคาเท่าไหร่บอกกันตรงนี้เลยชัดเจนเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทที่ระลึก คละวาระนะคะ10 บาทคละวาระก็รับอยู่ที่13 บาท10 บาทนิกเกิลนะคะ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกรับ13 บาทแต่ถ้าเป็น10 บาท2สีไม่รับนะคะ10 บาท2สีจะรับแต่ครุฑกับเอเปกเท่านั้น อื่นๆไม่รับเนี่ยค่ะ ชัดเจนไหมคะ13 บาทบางท่านก็ มีเยอะแล้วก็คิดว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรเอาไปขายเถอะบางท่านก็คิดว่าอุ้ยถูกจังเลยเสียดายของฉันเก็บมาตั้งนานได้แค่นี้เองเลยฉันยังไม่ขายหรอก ประมาณนี้ใช่ไหมคะก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ นะ ไม่ว่ากันโอ้มาเจออะไรในครุฑ ถุงนี้ครุฑล้วน เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้ออ่ะอันนั้นไปก่อนเอาครุฑมาก่อน อันนี้ครุฑบาท17อ่ะพูดถึงครุฑบาท17ก่อน เหรียญครุฑบาท17พุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะเหรียญครุฑบาท17พุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันสมบูรณ์แบบค่ะ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน เหรียญ10เหรียญกลมคือธาตุลม2กับ7บวกกัน1กับ7บวกกัน2กับ5บวกกันค่ะเป็นดินน้ำลมไฟน้ำก็ใช้หลอมเหลว ใช้หลอมเหลวโลหะค่ะมีธาตุน้ำแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟ ครุฑป้านาถรับซื้อทุกครุฑนะคะเนี่ยเขาส่งมาครบเลยนะคะครบทุกครุฑเลยป้านาถรับครบเลยนะคะอ่ะแล้วก็มาครุฑ ตรงและการหยิบมาก่อนครุฑตรงปี2525รับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑตรงนะคะที่พศที่เหรียญเขาจะระบุ2525แต่จำนวนผลิตจริงเขาจะอยู่ที่นกวายุภักษ์ค่ะมี5พศด้วยกัน25 26 27 28 29นะคะดูที่รูปนกวายุภักษ์ปีที่หายากก็จะเป็น27 100,000 เหรียญเท่านั้น แล้วก็มาเหรียญครุฑเฉียง ครุฑเฉียงปี2520และ22นะคะรับซื้อเหรียญละ12 บาท ปีเหรียญนี้เขามี24ด้วยนะคะทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขารับซื้อกันหลายหลายหมื่นอ่ะ24ค่ะมีจริงค่ะแต่ก็หายาก ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะเขารับซื้อแพงก็จริงได้ราคาสูงก็จริงแต่เหรียญก็ตามที่ ราคาค่ะ เขาหายากเขาถึงได้ราคาแพงเขาถึงได้ซื้อแพงถ้าหาง่ายทั่วไปไม่มีราคา ถ้าใครบอกว่ารับซื้อเหรียญหาง่ายทั่วไปในราคาหลักหมื่นหลักแสนอย่าไปเชื่อนะ อย่าไปโอนเงินเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นครุฑเก้าเหลี่ยม เหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะแท้เหรียญนี้ไม่แท้มั้งเนี่ย ค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะ ไม่แท้ไม่รับนะคะเหรียญครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ80 บาท ครุฑเฉียง2สีมา2เหรียญครุฑเฉียง2220รับ12 บาทครุฑตรงรับ20 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับ30 บาทครุฑบาท17รับ ครุฑบาท17รับ20 บาท ค่ะครบ ครุฑเลยเนี่ยเขามาครุฑเขามาครบเลยเห็นไหมคะเนี่ยครุฑก็จะแยกได้ประมาณเนี่ยค่ะ6อย่างด้วยกัน เขาก็เก็บไว้จนครบแหละนะแต่เขาก็เอามาขาย ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะทุกคนนะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันเหรียญอื่นๆก่อนอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ